ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะคำอวยพรนะจ๊ะเด้อทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ขอได้หลาย ทุกกำลังใจจ้ะที่มาอวยพรวันเกิดให้สาวเดือนนะจ๊ะ <laughs> บ่ขอให้หยังหลายดอกจ้ะขอให้เจ้าของ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาติ <laughs> มาจ้ะ เดือนตำซั่วค่ะตำซั่ว ผักกันจอง ใส่ผักกันจองโอ้แสบๆนัวๆ ใส่เม็ดกระถิน กับปลาทูน่าค่ะ อันนี้เป็นปลาทูน่านะจ๊ะ ปลาทูน่า ปลาทูน่าสดมันจะเหมือนเนื้อ เนื้อสัตว์เลย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆไปเลย สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สาวเดือนได้ตำซั่ว ตำซั่วผักกันจองค่ะ กินกับปลา ทูน่าค่ะพี่น้องเนื้อมันสิคือ เนื้อเราเนี่ยสิคือเนื้อสัตว์เนื้อวัวเนื้อหมูไปใช่ไหมพี่น้องล่ะสีแบบ สดอ่องตอง ตำซั่วข่อยกะนัวค่ะค่ะ ใส่น้ำปูด้วย ความนัวมันต้องเว้าถึง ยอดโดเรเม็ดสตอและกระถิน มาค่ะฉลองวันเกิดสาวเดือนจ้ามื้อนี้จ้าวันเกิดครบสี่สิบสอง สี่สิบสองปีสาวเดือนกะ ขอให้ตัวเจ้าของนะตื่นขึ้นมา มีลมหายใจก็พอค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มีความสุขกับชีวิตเออ อ่า มีเงินค้ำกำแก้วได้เลี้ยงดูคนที่เฮาฮักเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนที่ฮักเฮาอืม แค่นั้นชีวิตก็มีความสุขผู้ใดก็หวังรวยกันทุกคนล่ะค่ะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องเออถ้าผู้ใดบ่อยากผู้ใดว่าบ่หวังบ่รวยนี่บ่แม่นแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะทุกคนก็อยากมีอยู่มีกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีเงินใช้เนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้ามา เว้าหลายสลองน้ำข่อยมาโลดจ้ะ อย่าสร้าง แม่เป่าคือเก่าค่ะ <laughs> เฝ้ากินก่อนที่มันสิเว้าผิดเว้าถูกค่ะพี่น้องมาจวด อืม จวด จวดจัดน้ำข่อยกับพี่น้องค่ะ ผักเยอะแยะเลยค่ะ เป็นหน่อไม้หน่อไม้ลวก ผักซีซีหอมกัดกระจ้อนแรดิต มาบัดที่นี่เบาหลาย ปลาทูน่าพันข้าวปุ้นอืม เห็นมันตำซั่วข่อยบ่พี่น้อง มาเด้อ มันจะอืดก่อนฟ้าวกินบ่เอาหั่นล่ะ ข้าวปุ้นพันทูน่าคำใหญ่ๆ แซ่บน้ำขวัญ กันจองซื้อมาแต่มึงหัวละจ้ะพร้อมผักหวาน รสชาติแล้วก็คือปลาจ้ะ แต่ว่าสีแล้วมันเป็นคือเนื้อสัตว์ ทูน่า กินดิบก็แซ่บค่ะ ครับ ง่ายค่ะครับ อันนี้ง่ายครับ <laughs> ขออันใหญ่ๆแล้วกัน ชอบสาวเดือนชอบ <laughs> มากหลาย หัวมันแซวไปกับพี่น้องเอ้ย คอยมาฉลองกับพวกเจ้ากับปลาทูน่ากับตำซั่วนี่บ่พ้นตำดอกจ้ะชีวิตน่ะมันแซ่บ น่าแซ่บเนาะ มันจะต่อ กระถินก็มี เม็ดกระถิน นัวครับ เป็นน้ำปูอะ ทุน่า เนื้อปลาแดก เนื้อแล้วชมพูดีจ้ะอ่องต้อง ผู้ใดเคยกินจะรู้ว่าเนื้อมันงาม ผัก มันตวงผักหลายๆสัก พันออก เอามงกุฎมาไว้สิใส่ไว้ค่ะ ไปยืมลูกสาวมาเดี๋ยวเด้อพี่น้อง มันเกิดเนาะ เว้ยมันเกิดมา ก็มาเหลืองเลยเฮ้ย มีมงกุฎพร้อม เฮ็ดไปค่ะสร้างสีสันไป อื หวานเนาะ ทำไม ร้านนี้ผักค่ะ ผักไทยบ่ได้ไปเลยพี่น้องบ่ได้ไปร้านไทย ไปดูก็บ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ โดนกินเทีย วันเกิด ให้ไปเนาะ ครับ มันนัวไหมพี่น้องใส่น้ำปูแล้วมันนัว ผัวข่อยซื้อมา เอาว่าสิก้อยก้อยแบบฝรั่งนะจ๊ะ ใส่พวก เนี่ยอะโวคาโดแต่แตงอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเฮ็ดจังซั่น เฮ็ดอัน ผักกันจองป่ะผักกันจองได้จ้ะเด้อ <laughs> ก็บ่ได้จกตาพวกเจ้าเด้อ ผักจองจริงๆค่อยสั่งมาค่ะอยู่ร้านไทยบ่มี ต้องสั่งเอา มันบ่ค่อยสดเลยพี่น้องผักกันจอง มาไก่เนาะมันร้อนเพราะว่ามันร้อนอากาศไทยเมืองไทยอืม ผักตก อากาศร้อนแบบที่มันเหลือง ใส่กับแซ่บคือเก่า เล่นค่อยสิจะลองกับครอบครัวค่ะ มันเกิด อืมข้อยอัดคลิปวันที่ยี่สิบสอง คลิปของสิโพวันเกิดยี่สิบสามพอดี อัดไว้เนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะคำอวยพรนะจ๊ะเด้อทุกคน ขอบคุณ เอฟ ซี ข่อยได้หลาย ทุกกำลังใจจ้ะที่มาอวยพรวันเกิดให้สาวเดือนนะจ๊ะ <laughs> บ่ขอให้หยังหลายดอกจ้ะขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาติ <laughs> มาจ้ะ มันมีโลกมีลาภเป็นประเสริฐเนาะพี่น้อง ทุกคนก็หวังรวยทุกคนแม่นบ่พี่น้อง ไปก็อยากมีเงินมีคำใช้เนาะ บ่เชื่อดอกผู้ใดบ่อยากรวย <laughs> กี่ตัวแล้ว <laughs> ทุกคนแหละค่ะมนุษย์ ครับ นัวน้ำปลาแดกหรอก เนาะครับ บุกนี่ได้สตอครับ ไปเติมเลยพี่น้อง เผ็ดช่วงวะช่วงวะ คืนนอนบ่หลับค่ะ ข้อยกินกาแฟยามค่ำไปทื่นกาแฟยามค่ำข้อยนอนบ่หลับเมื่อคืน ดูข่าว กินกาแฟไปเรียนภาษาไงอืมข้อยหลับข้อยง่วงนอน ข้อยเลยกินกาแฟเข้าไป ตกค่ำมานอนบ่หลับ <laughs> มืด ตับขึ้นมาข้างล่าง หวาน หวานดีครับ พัน แต่น้ำปูมันจะดำนะน้ำปูสาวเรือนสั่งมากระปุกหน่อยๆกินได้นานเลยค่ะ เขาหล่นต้มใส่น้ำปลาร้าเนาะ หอม หอมกลิ่นปู สั่ง สั่งออนไลน์ค่ะ อ๋ออยู่ร้านอยู่นี่บ่มีค่ะต้องสั่งเขาเจ้าเอา ตำยังบ่ละเอียดอยู่ ปู จับ จับหลาย เมนูนี่เปื่อนเนาะ ลุยเนาะ ปุ่น บ่ลุยมือบ่แซ่บค่ะ ต้องลุยมือ มันกระทินข้างล่าง อืมเผ็ดแซ่บปาก อากาศ หนาว อากาศหนาวมากเลยจ้ะอืม บ่คืออากาศหนาวแบบว่า สปริงนะต้นดอกไม้ดอกไรเนาะ บ่ยอมบานแล้วจ้ะดอกไม้บ่มีแหละ ตอนนี้ไปแล้วจ้ะคลิปยาวเนาะ อืม เล่มเบิดนะจ้ะ จะกินตั้งหายเผ็ด เอาละพี่น้องจ้าป้าแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้องเอ้ยนางเล็มเม็ดกระถินบ่เบิดดอกจ้าข่อยเผ็ด ปากข่อยโป่งข่อยโพ้มาแล้วข่อยแซ่บข่อยแซ่บ เอาละพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคำอวยพรย้อนหลังนะคะพี่น้องนะ <laughs> แล้วเด้อก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นกันค่ะฝากกดติดตามรับชมน้ำได้จ้ะเด้อก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวเดือนนี้จ้ะ <laughs> พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกันสุขสุขคนเด้อสวัสดีค่ะ